วัสดีค่ะ ชื่อขวัญ-อิงณภัสร์ วงษ์สิทธิชัยนะคะ ที่นี่บ้านสวนขวัญจังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นวิสาหกิจท่องเที่ยววิถีชุมชนเชิงเกษตรบ้านมหาสอนค่ะ มาที่นี่นะคะก็จะได้เรียนรู้นะคะอ่าสามวิถีนะคะ ก็คือวิถีแรกก็คือวิถีเกษตรนะคะ ก็จะได้มาเรียนรู้การเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามแดง การทำนาข้าวอินทรีย์นะคะ แล้วก็การทำเกษตรผสมผสานค่ะ คอนเซปต์ที่นี่ก็คือจะเป็นคอนเซปต์ฟาร์มขี้เกียจนะคะ ใครอยากมารู้ว่าทำยังไงก็เข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาท่องเที่ยวที่นี่ได้นะคะ ส่วนอีกหมวดหนึ่งค่ะ จะเป็นหมวดวิถีชุมชนนะคะ โดยการนั่งรถอีแตนค่ะ เข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านเรานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มภูมิปัญญานะคะ ก็จะมีการจักสานหวาย ไปดูบ้านไทยหลบโจรค่ะ ที่อ่าสะท้อนถึงภูมิปัญญาของคนในยุคเก่าค่ะ ผ่านการออกแบบบ้านนะคะ เพราะเพราะสมัยก่อนมีโจรปล้นปุ๊บเจ้าของบ้านก็ต้องมีการพึ่งตัวเองเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ยังมีอ่าไปเก็บเห็ดนะคะทำแหนมเห็ดค่ะ แล้วก็ไปดำนาเกี่ยวข้าวกับชาวบ้านได้นะคะ แล้วก็ไปดูบ้านจิ้งหรีด บ้านแคบหมู บ้านปลาส้มนะคะ เราก็จะมีวัดอ่าที่สวยงามในแม่น้ำเรานะคะ มีตลาดน้ำอยู่ใกล้ๆชุมชนเราด้วยนะคะ แล้วก็มีไปเรียนรู้วิถีคนลุ่มน้ำค่ะในช่วงเย็นนะคะ หรือช่วงเช้าเนี่ยเราจะพาล่องแพไม้ไผ่ค่ะ กระโดดน้ำเล่นน้ำไปดูประมงพื้นบ้านนะคะ ไปดูประมงพื้นบ้านเนี่ยก็จะมีพาไปทำกับดักปลากดนะคะ แล้วก็ดักปลากดแล้วก็เช้าขึ้นมาเราก็จะไปเก็บปลากันนะคะ แล้วก็มีพาไปเก็บไข่เป็ดไร่ทุ่งด้วยค่ะ เอามาทำไข่เค็มใบเตยดินสอพองให้กับนักท่องเที่ยวได้ทำแล้วก็ได้กลับบ้านด้วยนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยค่ะที่ให้พี่ๆทุกคนนะคะเข้ามาสัมผัสกับชุมชนมหาสอนนะคะ ที่นี่คอนเซปต์ค่ะ ความสุขที่ไม่ต้องประดิษฐ์ค่ะ บางเวลาณบางขามค่ะ
แล้วค่าใช้จ่ายอะไรคิดยังไงเอ่ย
ค่ะ ก็จะมีแบบ one day trip นะคะ แล้วก็ สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะ ถ้า one day trip เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านนะคะ มีทั้งแบบรวมอาหารแล้วก็ไม่รวมอาหารนะคะ สามารถ inbox มาในเพจบ้านสวนขวัญได้ค่ะ สามารถถามรายละเอียดได้ว่าถ้าจะทำกิจกรรมแค่นี้แค่นี้ พี่มีเวลาเท่านี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็เอ่อกิจกรรมเอ่อส่วน สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะอ่าจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็น สอง วัน หนึ่ง คืนที่รวมอาหารอาหาร สอง มื้อนะคะ ที่พัก หนึ่ง คืนค่ะ รวมกิจกรรมทางบกทางน้ำของที่ระลึก แล้วก็ welcome drink ด้วยค่ะ แล้วก็รวมอ่ามัคคุเทศก์นะคะ ค่าบ้านกิจกรรมต่างๆของในชุมชนเรียบร้อยหมดในราคาที่แจ้งเรียบร้อยค่ะ
สนใจติดต่อ
ค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งสี่สามห้า หรือว่าในเพจบ้านสวนขวัญนะคะ แจ้งมาใน inbox ได้ค่ะเอ่อกติกาที่นี่มีอยู่แค่ว่าถ้าจะมาเที่ยวก็คือต้องอาจจะต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเรามีการให้บริการโดยชุมชนนะคะ ก็ชุมชนก็จะมีอ่ากิจกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นกิจกรรมเสริมนะคะ จากอ่าการทำเกษตรเป็นรายได้หลักนะคะ ก็อาจจะต้องมีการจองล่วงหน้าค่ะ ค่ะ